สวัสดีครับคลิปแรกออกไปแล้วนะครับสองกระบอกปืนทองคำ ซึ่งมีแค่สองชุดของโลก เขาเรียกว่า ชุดละสิบสองกระบอกก็คือ สิบสองราศี คลิปนี้ก็จะให้ชมกันไวๆนะครับ อย่าได้ดมชมชมคลิปอื่นนะครับอันนี้คือราศีตุล นะฮะเป็นกระบอกที่สามนะฮะ ราศีตุลจอข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ อา อาจจะทำสักสามคลิปนะฮะเพราะว่า ท่านจะได้ชมได้จุใจ นะฮะกระบอกที่สี่เชิญชมนะฮะราศีธนู นะอันนี้ให้ชมผ่านๆไปนะครับ ราศีธนูนะราศีธนู ผ่านไปแล้วนะครับ กระบอกที่ห้า ราศีสิงห์ เชิญเดินตามมาทางนี้เลยนะครับ ราศีสิงห์ มาทางนี้นะกระบอกที่ห้า อ้าวแล้วอันนี้อันนี้ก็ให้ให้ให้ชมดูนะครับ ท่านมาที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน ท่านจะได้ชมพระทองคำ หลากหลายพิมพ์ ปืนทองคำนะฮะ อันนี้แค่ให้ชมดูว่า มีสิบสองกระบอกจริง นะเป็นแค่ มันสองชุดในโลกเท่านั้นนะครับ นะสองชุดในโลกเท่านั้น นะฮะเมื่อกี้ตอนนี้เป็นกระบอกที่หก ครึ่งทาง นะครับ คลิปแรกมันสองกระบอกอันนี้ให้ท่านชมได้จุใจแล้ว ที่เหลือก็ขอสั้นๆนะอันนี้ที่เหลือนี่อยากให้ท่านมาชมด้วยตาของท่านเองนะครับ นะราศีพิจิกนะฮะ นะครับ กระบอกที่เจ็ดเชิญเลยครับ ราศีกัน นะฮะราศีกัน <coughs> นะครับ เชิญชมกระบอกที่เจ็ด อันนี้จะให้ชมผ่านๆนะครับ นะถ้าถ้าจะชมสวยๆก็มาดูที่นี่เองนะครับ อ่าก็มีค่าเข้าชมแต่ค่าเข้าชมเราก็ขอเป็นข้าวสาร แจกผู้ผู้ยากไร้อันนี้กระบอกที่แปด นะฮะ บอกที่แปดผ่านเลยนะดูคร่าวๆนะครับเพื่อไม่ต้องเสียเวลาท่านด้วยเดี๋ยวให้ชมกระบอกอื่น ที่ ใหญ่ที่สุดเล็กที่สุด และก็ปืนที่ ผม ใช้ส่วนตัว นะครับ นี่นะอันนี้กระบอกที่เก้าแล้วนะครับ บอกที่เก้า มังกรดูบอกที่สิบราศีพฤษภ นะครับ อันนี้สิบนะฮะ ขึ้นชมป้ายก่อนป้ายก่อนอ่าป้ายก่อน อันนี้ก็บอกที่สิบนะครับ นะคำทำนายสุดแม่น นะ อันนี้เป็นคำทำนายของฝรั่งนะครับใครราศีอะไร อนาคตเป็นอย่างไรอ่านะ ชมสิบเอ็ดเลยฮะราศีเมษ นะสิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นการ present แล้วให้ท่านชมเป็นบุญตา ไม่ต้องมาถึงศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน ชมใน YouTube กันนะครับ นี่ราศีเมษ สุดท้ายราศีกุมกระบอกที่สิบสอง นะฮะกระบอกที่สิบสอง นะครับ ท่านท่านลองชมดูนะครับ นะอันนี้ก็ราศีกุม นะครับ แล้วยังไงก็ เยี่ยม มาที่นี่มาเยี่ยมชมนะครับ สวัสดีครับ